วันนี้ครับวันนี้ตอนแรกเราจะมาถ่าย Chef's Table นะ แต่ว่า Chef's Table cancel ครับ เราก็เลยตีหัวเชฟคนนู้นครับ ให้สอนทำ beef Wellington ให้ครับ <laughs> นี่ครับเดี๋ยวนี้เชฟเตยมาสอนเราทำ beef Wellington นะ เป็นเมนูยอดฮิตนะสำหรับหลาย ๆ คนที่แบบอยากทำเป็นนะวันนี้นี่คนนี้มาสอนให้รับรองครับ
เปื้อนนี่หว่า
มาไม่ทันไรเลย ได้กินครัวซองแล้ว เชฟอันนี้อันนี้ที่สอนด้วยใช่ไหมวันหลังขอมาเรียนด้วยได้ไหมอ่ะ
อันนี้สอน สอนด้วยครับ แล้วก็แล้วก็เรามีตัว dry butter ที่แบบเข้าเนยดีมากเลย
อ๋อ
เดี๋ยวเชฟไก่ก็จะ
คำว่าเข้าเนยก็คือการเอามาใส่ตรงระหว่างแป้งใช่ไหม
ใช่เขาเรียก lamination นะฮะ เข้าเนยกับแป้ง
ดูดูของเขา นี่ก็คือ Black
Black Angus ครับ
Black Angus
อันนี้ เป็น
Tenderloin Grain Fed
ของออสเตรเลีย
อ่ะ grain fed ก็คือว่าให้พวกธัญพืชทั้งหลายไม่ได้ให้กินหญ้า
เนาะ
แตกต่างกันไงเชฟ เรื่อง grain กับตัวตัว grass
เอ่อ grass-fed เนี่ยมันจะมีตัวเส้นใยเยอะกว่า
อืม
อ่า grain-fed เนี่ยมันไม่ได้กินหญ้ามันกินธัญพืชตัวเส้นใยที่ได้มันจะเล็กกว่า
อืม
กลิ่นจะดีกว่านะครับแต่ถ้าเมนูเนี้ยเราเลือกใช้ตัว
อืม อืม
grain-fed ดีกว่า
ให้มันนุ่มหน่อย
นะฮะใช่มันจะนุ่มหน่อย
แล้ว grass fed นี่มีช่วงเวลาที่มันอร่อยที่สุดของมันไหม
สำหรับถ้าผมใช้เนี่ยเราจะตัดแต่งและคลายไว้ใช้ก่อนใช้งานประมาณหนึ่งอาทิตย์
อืม อืม โอเค
เขาเรียกว่า wet age แล้วมันจะนุ่มขึ้นกลิ่นจะดีขึ้น
เออ เออ ก็คือการ aging นี่ก็มี dry age ที่ที่ฮิตๆกันแล้วก็มี
ใช่
wet age ก็คือเก็บไว้ธรรมดา ซึ่งเอนไซม์ในเนื้อมีอยู่แล้วมันทำให้เนื้อมันนิ่มไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ ใช่
อันนั้นนะครับ tenderloin นะ อีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเห็ด ซึ่งวันนี้เนี่ยเราใช้
เห็ดนางรมหลวง
เห็ดนางรมหลวง เห็ดหอมเห็ดหอมสด
เห็ดหอม ใช่
แล้วก็วันนี้เราใส่ทรัฟเฟิลด้วย ซึ่งปกติไม่ได้ใส่ใช่ไหมเชฟ
ไม่ครับไม่ปกติก็สูตรทั่วไปจะเป็นเห็ดแชมปิญองเนาะเมืองนอกแต่ว่าเรา
อืม อืม
adapt มาเป็นเห็ดไทยเรา
อ่าฮะ
นะครับตัวนี้เป็น truffle paste ที่มีเนื้อทรัฟเฟิลผสมเนาะนะครับยี่ห้อ
อืม
Geo Food
มีแบบเป็นผงด้วยนะ อันนี้ก็คือไว้สำหรับโรยได้เลยตอนก่อนกิน แล้วอันนี้ก็เป็นน้ำมันทรัฟเฟิลขาว ถ้าผัดเห็ดเสร็จแล้วค่อยใส่
รอ drop ใช่ drop หน่อย
รอให้อุณหภูมิมันลงหน่อย แล้วก็ค่อยใส่ อันนี้สำคัญนะครับ เหมือนใส่น้ำมันงา น้ำมันงาต้องใส่ตอนสุดท้าย
ใช่เลยใช่ใช่
เพราะว่าโดนความร้อนมากเกินไปกลิ่นมันก็หาย ถึงพวกเห็ดพวกทรัฟเฟิลแล้วนะ แล้วเราก็จะมีแฮมนะ ใช้อันนี้นะครับ Parma ham ใช่ไหม
ใช่ Parma ham Bellota เป็นแบบสไลด์แล้วตัวนี้ใช้ง่าย
อืม แล้วพวกนี้ก็จะเป็นส่วนผัดเห็ดทั้งหลายนะครับ ก็เนยโรสแมรี่กระเทียม หอมใหญ่ อันนี้อะไรเชฟ
ผมชอบใช้เหล้าจีนนะ
เออเหล้าจีนหอมมากเลย
ผัดเห็ดมันหอม
เฮ้ย แปลกอ่ะ อ่ะ อันนี้เป็นสูตรเชฟเตยนะ ว่าใช้เหล้าจีนนะผัดเห็ด มา เริ่มทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกอะไรเชฟ
ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะ sear เนื้อก่อนแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้เพราะว่าเดี๋ยวอุณหภูมิข้างในเนื้อเนี่ยถ้ามันไม่เย็นอ่ะเราเข้าเตาอบแล้วอ่ะเนื้อมันจะสุก overcook เกินไปเนาะ
อ๋อ
ผมมี blast blast chiller เดี๋ยวเราเข้าแป๊บเดียวพอนะให้มัน
อ๋อโอเค
stop cooking ด้านนอกเนื้อ
แล้วถ้าใช้ตู้เย็นธรรมดาเชฟ ถ้าน่าจะต้องประมาณกี่ชั่วโมง โอเค
ครึ่งชั่วโมงก็ได้ให้เนื้อข้างในมันเย็นหน่อย
โอเค ได้ เนื้อข้างในเย็นข้างในก็จะสุกแดงสวยงามกว่า
ใช่
ปรุงเกลือพริกไทยแล้วแล้วก็ใส่โรสแมรี่สับนะ ต้องบี้บี้นิดนึงนะให้ให้น้ำมันหอมระเหยมันออกมานะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาย่างที่อันนี้อันนี้เรียก flat top นะครับ ก็เป็นกระทะยักษ์นั่นแหละว่าง่ายๆอุ้ยหอมมากเลยตอนนี้หอมแล้วโรสแมรี่เชฟจริงๆเชฟเป็นเชฟอิตาเลียนใช่ไหมปะ
ใช่ครับใช่
ต้องทำเป็นทุกอย่าง
ดูกว้างๆใช่แต่เก่งสักทางเลยน่าจะไม่เก่ง
เออ แต่ว่าตอนแข่งอ่ะถ้าใครกลับไปดูนะเชฟเตยจะเก่งพวกแบบทำขนมปังทำทำแป้งทำเส้นทั้งหลาย
อืม
เขาอยากห่อแบบเป็นอันเล็กๆอ่ะควรจะสั่งเนื้อประมาณกี่กรัมถ้าสมมุติว่าอยู่บ้านอ่ะ
ผมว่าประมาณสักสามสี่ร้อยกรัม
ใครอยากซื้อเป็นท่อนก็สามสี่ร้อยกรัมให้ตัดเป็นท่อนสวยๆให้เลยนะครับ
นี่ ได้แล้ว
เป็นเรือดำน้ำที่ไม่มีเครื่อง
ด้านนอกสุกแล้วเนาะปิดผิวเรียบร้อยแล้วฮะการเลือดมันออกแต่ว่าเราต้อง
นะ
stop cooking มันด้วย
เราต้องใส่เครื่องนี้นะครับอันนี้ก็คือ blast chiller นะ
ใช่ครับ
blast chiller เนี่ยคือตู้เย็นให้ความเย็นเร็วมากตู้เย็นสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงแหละให้อุณหภูมิมันลงก่อน
ครับ
แล้วค่อยมาทำต่อ สับอย่างนี้ก่อนแล้วมาผัดนะครับแต่ว่าเราจะไม่ปั่นให้เละแล้วมาผัดเลยนะเพราะว่าเชฟบอกว่าเดี๋ยวน้ำมันจะออกนะครับ อ่านี่ใส่เห็ดนะครับเวลาผัดจะใส่เยอะเกินนะไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันออกนะครับ อ่านี่นะครับอันนี้ก็คือเห็ดที่ผัดแล้วนะถ้าเป็นฝรั่งเศสเนี่ยเขาใช้เห็ดแชมปิญองอย่างเดียวเนี่ยเขาจะเรียกว่า duxelles นะครับถ้าถ้าใครไปดู original นะทำนี้แต่ว่าวันนี้เราใส่เห็ดหลายอย่างแล้วก็ใส่นี่ด้วยอันนี้ก็คือเรียกว่า truffle paste เนาะ
Truffle paste ครับ
ก็มีทรัฟเฟิลอยู่ข้างในนี้นะครับแบบหอม สามารถซื้อไปใส่อาหารไปผัดพาสต้าอะไรได้หมดเลย
โอเคเดี๋ยวเราจะมาปั่นตัวเพสกันเนาะ เห็ดที่เราผัดเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเราเอาลงไปก่อนเลยอันนี้เราปรุงเกลือพริกไทยแล้วเนาะครับ
คือทรัฟเฟิลนี่เราควรจะดูแลมันนิดนึงใช่ไหม
ใช่ครับดูแลเรื่องอุณหภูมินะผมว่าสำคัญไม่งั้นก็
มัน อย่าไป work มันเยอะ
ใช่ใช่
เสียงไม่เหมือนเครื่องปั่นเลยอะ ใส่เยอะไหมครับเชฟทรัฟเฟิล
สองช้อนครับเชฟฟางใส่
สองช้อนนี้นะ
ใช่ครับ อ่า เราปั่นเพิ่มให้มันเข้านะครับ โอเคปั่นเสร็จแล้วนะครับมันจะต้องมี texture ที่แบบเหนียวเหนียวหน่อย มันจะได้ยึดตัวเนื้อได้นะครับมันจะแบบดึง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 
ต้องทาได้เนาะถึงขั้นตอนนี้ถ้าใครทำแล้วมันแฉะๆนะแสดงว่าผัดเห็ดผิดนะครับ เอาไปใส่กระทะแล้วก็ทำให้น้ำมันงวดลงสักหน่อยก็ยังดีเนาะ
ครับ
น้ำไม่งั้นมันใช้ไม่ได้
เดี๋ยวเราตัด
เดี๋ยวเราจะเริ่มเอาตัดก่อนตัดเป็นกี่ชั้นกี่กี่ชิ้นฮะครึ่ง
ตัดครึ่งครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาใช้พลาสติก
ทาเห็ด
wrap roll ด้วยเห็ดแล้วก็ Parma ham
อะไรอะไรก่อนเห็ดหรือ Parma ham ก่อน
Parma ham ครับแล้วก็เห็ดแล้วก็เนื้อแล้วเดี๋ยวเราจะ roll ด้วยกัน
อ๋อโอเค พร้อมแล้วครับ เรามาลงกัน
เชฟฟางทำนะ
อ่าผมทำให้ผมเริ่มเลยเชฟไม่ทำให้ดูสักชิ้นหนึ่งก่อนเหรอ
เดี๋ยวผมช่วย อ่า ผมไม่ไม่
อยู่ดีๆก็ปล่อยจอยทั้งนั้นอ่ะ
ไอ้ ทำให้ทำก่อนเลยฮะ
โอเค ช้อนไปทางนี้
ทางตรงนี้ครับอ่าเดี๋ยวประมาณ
โอเค ต้องให้มันทับกันเยอะแค่ไหน
ครึ่งหนึ่งก็ได้ครับ
นี่เหรอครึ่งครึ่งชิ้นนี้เลยนะ
อ่าใช่ครับใช่ใช่ แล้วก็อันเนี้ยไม่พอเพราะว่าเนื้อมันใหญ่เนาะใส่พาร์มาแฮมเยอะก็ได้นะอร่อยขึ้นฮะ
ปุ๋ยฟ้าแม่แฮมคือสิ่งที่ดีที่สุด
ปาดให้ประมาณนี้ก็ได้ครับประมาณนี้อ่าสุดเลยใช่
นี้ถึงนี้ถึงนี่ โอเคได้ อันนี้เราต้องตัดปลายก่อนไหมหรือว่าพอหรือได้เลย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราลงอย่างนี้ก่อนเพราะว่าเราอบไปเราต้องตัดตรงนี้ทิ้งอยู่ดี
อ่า
อ่ะเดี๋ยวก่อนฮะอันนี้ขอขอเห็ดหน่อยไม่ถึง ผมว่าแล้ว
ขอ replay ด้วยนะมีคนบอกจิ้มตรงเนี้ย
เอาอีกหน่อย ปาดให้ประมาณนี้ก็ได้ครับ
สำหรับใครทำที่บ้านนะขั้นตอนนี้เสร็จเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนให้เห็ดมันเซ็ตตัวนะแล้วมันจะออกมาสวยขึ้น
ครับแต่ผมมี blast chiller แป๊บเดียว ไปเลยขั้นต่อไปก็ไปรีดแป้งพับกันเลยนะครับ
ไปไปรีดแป้งกัน
นี่นะครับเนยที่เราเข้าไว้นะเดี๋ยววันนี้เรามายืดมันแล้วก็ให้ขนาดมันพอดีกับตัวเนื้อเรานะเดี๋ยวเราเอาหน้ากว้างออกก่อนนะครับรีดด้านนี้ก่อน เป็นสองขนาดเนาะ
เบอร์หนึ่งนี่คือ
เบอร์หนึ่งเอาไว้ห่อเนื้อนะครับแล้วเดี๋ยวอีกเบอร์หนึ่งจะเป็น หนึ่งจุดห้า หนาขึ้นมาหน่อยเพื่อทำลายมันให้สวยงาม
อันนี้ของตัวหนาที่ไว้ทำลายด้านนอกนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราตัดแป้งส่วนหนึ่งไว้ทำลายของตัวเวลลิงตันเนาะ
อ๋อเดี๋ยวจะเอาที่เหลือไปรีดต่อ
ใช่ครับรีดให้บางลงกว่านี้นิดนึง
อ๋อ ใครจะไปทำที่บ้านต้องพื้นเย็นๆนะครับไม่งั้นข้างในนี้มันจะเป็นชั้นเนยแล้วก็แป้งเนยแล้วก็แป้งนะถ้าเอาไปใช้ในที่ร้อนหรือว่าในพื้นที่มันร้อนมันก็จะละลายแล้วมันก็แป้งมันก็จะลอกออกมาเป็นแผ่นแล้วมันก็จะเละแล้วมันก็เจ๊งครับเรียบร้อย
โอเคเดี๋ยวเราใช้ตัวที่ที่ตัดตัวแป้งที่เราใช้ทำขนมเนาะนะครับเราทำลายของเวลลิงตัน คราวนี้เราก็จะเอาตัวเนื้อที่เราพักไว้เนี่ยมาโรลกับตัวแป้งพับนะครับ
แต่อันนี้ใครโลก็ไม่รู้สวยมากเลยเนี่ย
สวยใหญ่ด้วยอันนี้อบนานด้วยดูเลย <laughs> ผมว่าชิ้นนี้เราอบประมาณยี่สิบนาที
ถ้าชิ้นอ้วนกับชิ้นผอมไฟเราใช้อุณหภูมิต่างกันไหมเชฟ
ไฟเราใช้ประมาณสองร้อยองศาเตาลมนะครับถ้าชิ้นเล็กกว่านี้ ก็ประมาณสิบ สิบห้านาทีเนาะ มันจะมีผลกับตัวแป้งด้วยถ้าไฟเบาเกินแป้งก็จะด้าน โอเคเดี๋ยวตัวที่เป็นตะเข็บเราก็แปะไว้ด้านล่างเลยแล้วใช้น้ำหนักของเนื้อเนี่ยมันกดไว้
อืม
มันก็ไม่ดีดแล้วนะครับตัวนี้ตัวหัวเราก็เก็บหน่อยหนึ่งนะครับ แค่นี้ก็ได้ครับ เพราะว่าเราต้องตัดหัวท้ายทิ้งอยู่แล้ว
อ่าฮะ
นะครับเพื่อเสิร์ฟ คราวนี้เราย้ายมันมาถาดอบเลยนะครับ โอเค เชฟฟางทาไข่
ทาไข่ อ่าอันนี้ก็คือ egg wash นะครับ เวลาทาไปแล้วเนี่ย เวลาอบออกมา มันก็จะทำให้มันสีสวยงามนะ ผมเห็นบางคนเขาไม่ใช้ไข่เขาใช้น้ำมันทาบ้างก็มีใช่ไหมเหมือนแบบไม่อยากใช้ไข่อะไรเงี้ย
อ๋อ อ่าฮะหลังๆมีสีด้วยสีน้ำตาล
เอาสีน้ำตาลทาเหรอ
ใช่ใช่ได้ดูดีขึ้นหน่อย
สี สีย้อมไม้เหรอ
ลงแว็กด้วยมัน
<laughs>
อันนี้ก็คือลายของมันเนาะ
อ่าฮะ
เพื่อความสวยงาม แล้วเชฟก็ดึงหัวท้ายให้มันให้มันพอดี
ดึงอ๋อดึงออกมา
ไอตัวตัวปลายมันเนี่ยครับ เราก็เอาไปเหน็บไว้ข้างล่างเหมือนกัน
อ่า
ให้น้ำหนักเนื้อมันกดไว้ไม่ดีดเหมือนกันนะฮะ เก็บไว้เนาะปึ๊บปึ๊บเราก็กดไว้ ปึ๊บนะฮะ
ตอนนี้เราก็ถึงขั้นตอนอบแล้วนี้เชฟคิดว่าน่าจะประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ใช้ไฟ สองร้อย นะ พัดลมด้วย
พัดลมครับ
ถ้าไม่พัดลมอ่ะเชฟ
ก็เปิดแอร์ก็ได้
ใช่ เพราะว่ามันก็จะเย็นสบายตัวกว่า เหงื่อไม่ออกด้วย
ไม่ไม่พัดลมก็อบเตาธรรมดาแต่ว่าอุณหภูมิต่ำกว่าหน่อยนึง
ไม่ ทุกคนก็ต้องทำความรู้จักเตาตัวเอง ผมว่าใช้พัดลมดีกว่า setting เนี้ยแล้วมันจะได้สีสวยเท่ากัน
ใช่
มา ไปครับ เดี๋ยวเราตามไปเข้าไปเตาอบในห้องนู้นกันครับ
อันนี้เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟไปกับตัว mashed potato นะครับ แล้วก็มีตัวซอสที่ทำมาจากไขกระดูกวัว
อ๋อ bone marrow ด้วยเหรอโอ้ย
เนาะ ใช่อันนี้เคี่ยวประมาณสามวันได้แล้วฮะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ถึงเวลาแล้วเราออกมากันโอ้ย ดีมาก
มาอยู่ตรงนี้
เอาแล้วนะครับโอ้
กรอบนะ แล้วก็เนี่ยสุดท้ายนะครับ truffle oil แล้วก็โรยด้วย truffle dust เพื่อเพิ่มกลิ่นของตัวทรัฟเฟิลให้มันแรงมากขึ้น ข้อสังเกตเวลลิงตันอีกอย่างหนึ่งนะฮะตัวตัวเนื้อแป้งเนี่ยถ้าหนาไปนะมันจะมันจะขาวเป็นไตไม่สุกเนาะแบบนี้คือสุกแล้วนะ
ใส่น้ำมันทรัฟเฟิลอีกสักนิดนึง อันนี้เป็น white truffle oil นะ ผมชิมก่อนนะ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวให้เชฟเตยเป็นคนวางสวยๆนะ ในที่สุดวันนี้นะ ผมก็ถือว่าเป็น professional ด้านการทำ beef Wellington แล้ว พูดเองนะเชฟนะ
ใช่ครับ
อันนี้ออกมาดีจริงๆเฮ้ยเชฟมันไม่ได้ทำยากนะจริงๆแล้วอะให้เวลากับมันหน่อยอะ
ใช่ ใช่ครับ
น่าจะน่าจะทำออกมาได้หน้าตาดีแหละแล้วเมื่อกี้ผมชิมไปแล้วข้างในเนี่ยคือเนื้อนุ่มกำลังดีแล้วข้างนอกก็คือแป้งก็คือกรอบจะบอกว่าซอสเชฟเด็ดมากซอสที่ที่เชฟบอกว่าใช้ไขกระดูกทำหรือว่าถ้าถ้ารู้จักกันก็เป็นซอส
ครับ
bone marrow นี่แหละ
ใช่
ครับแล้วก็เนี่ยทานกับมันบดง่ายๆแค่นี้เองวันนี้ต้องขอขอบคุณเชฟเตยจริงๆนะขอบคุณเชฟ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วถ้าใครอยากจะทำอย่างนี้นะหาวัตถุดิบไม่ได้นะครับต้องมาสยามฟู้ดเลยผมบอกจริงๆเพราะว่าที่ผมมาเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าเขามี product อะไรบ้างมันเยอะแบบมหาศาลจริงๆอะทรัฟเฟิล
ใกล้ฤดู summer truffle เราก็ราคาก็ไม่แพงมากบริษัทเราก็มีขายนะฮะถ้าสนใจ
อ่าถ้าเรื่องทรัฟเฟิลเนี่ยถ้า winter ก็คือดีที่สุดแต่ถ้า summer ใครอยากกินก็จะได้ราคาที่ถูกกว่า
ใช่ครับ ราคาถูก
ลูกค้าที่เป็นร้านอาหารเนาะมาเจอสยามฟู้ดได้เลยอย่างผมอย่างใครที่เป็นเชฟเงี้ยแต่ว่าซื้อปีกได้ปะเชฟ
ครับ ซื้อปีกเราจะมีช่องทางอีกทางหนึ่งเป็น Food Diary นะครับในในเพจ
อ่ะ
Food Diary ลองลองหาได้ดูได้เลยครับ
ฟึบเดี๋ยวขึ้นให้ทุกอย่างนะครับติดต่อได้สยามฟู้ดฟู้ดเดรี่นะครับก็ลองเข้ามาสั่งดูวัตถุดิบมากมายเดี๋ยวนี้ผมจะซื้อเนื้อเนี่ยกลับบ้าน แล้วก็จะขโมยซอสเชฟกลับบ้านด้วยนะครับเชฟผมมาเยี่ยมอีกจริงๆนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวคราวหน้าจะมาขอเชฟเชฟไก่นะครับเชฟไก่เป็นเชฟเบเกอรี่ที่นี่นะมาทำครัวซองอ่ะมีใครอยากดูไหมถ้าอยากดูคอมเมนต์มาเพราะว่าครัวซองตอนนี้ทุกคนกำลังคิดเลยจะบอกว่าจริงๆทำเองได้ต้องคอมเมนต์ต้องไลค์กับผมเยอะๆนะแชร์ด้วยผมจะมามาดูดความรู้จากเชฟไก่เชฟไก่นั่งอยู่นู่นครับดูดูเชฟดูเชฟดู
อ่านไปดู
เชฟดูเชฟครับขอบคุณสยามฟู้ดนะครับขอบคุณเชฟเตยนะครับวันนี้ลาไปก่อนอาทิตย์หน้าไปไหนยังไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเจอกันนะเชฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกคนข้างหลังด้วยนะครับเชฟสวัสดีครับขอบคุณครับนี่ฝากไว้เลยมันดีจริงๆ